ปริศนาพระนางมัสสุหรี ชีวประวัติที่เลือนหาย หรือตำนานอมตะแห่งลังกาวี เรื่องราวพระนางมัสสุหรีแห่งลังกาวี แม้จะเล่าขานกันมานานกว่า สองร้อย ปี แต่ในเชิงประวัติศาสตร์ที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์นั้น ยังไม่ปรากฏ ไม่มีบันทึกร่วมสมัย หรือหลักฐานโบราณคดีที่ยืนยันการมีอยู่จริงของบุคคลชื่อมัสสุหรี หรือเหตุการณ์สำคัญตามตำนานที่เล่าขานกัน ตำนานกล่าวว่าพระนางมัสสุหรีเป็นหญิงสาวสวยบริสุทธิ์ที่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นชู้และถูกประหารชีวิตด้วยกริช ก่อนสิ้นใจพระนางได้สาปแช่งเกาะลังกาวี ให้ไร้ความเจริญไปเจ็ดชั่วอายุคน เรื่องเล่านี้ ฝังลึกในวัฒนธรรมท้องถิ่น มีสถานที่ต่างๆบนเกาะที่อ้างอิงถึงตำนานนี้ อย่างไรก็ตาม แม้ไม่พบเอกสารร่วมสมัย หรือหลักฐานทางโบราณคดีที่ชัดเจนที่ยืนยันถึงตัวตนและการถูกประหารของพระนางมัสสุหรี เรื่องราวของพระนางจึงถูกมองว่าเป็นตำนานพื้นเมืองที่ทรงพลัง ซึ่งสะท้อนความเชื่อและค่านิยม มากกว่าจะเป็นชีวประวัติบุคคลจริงที่มีหลักฐานยืนยัน